นะอย่างแถวภาคเหนือวัดล่องขุนใช่ไหมวัดล่องขุนเขียนซะสวยมันอะไรแล้วน่ะ จิตมันวิจิตร เพราะสัญญาวิจิตร การจดจำมากๆก็ทำให้วิจิตร ก็เพราะตัณหามันวิจิตรความอยากมันก็วิจิตรและตอนสุดท้ายก็เพราะจิตวิจิตรเพราะฉะนั้นอะไรมันจะวิจิตรพิสดารมาจากไหนก็มาจากจิตของคนเรา จิตกรรมนะภาพฝาผนังมันดูแล้ววิจิตรพิสดารก็มาจากจิตของคนเราจิตตะเนี่ยแปลว่าวิจิตรแปลว่าจิตแปลว่าสิ่งที่วิจิตรก็มาจากจิตเป็นตัวเริ่มต้นนะเพราะฉะนั้นจิตตนิยามจิตตนิยามพีชนิยามนะเพราะฉะนั้นก็คือจิตตนิยามการกำหนดเกี่ยวกับเรื่องของจิต ตามดูจิต ถ้าเจริญวิปัสสนาให้ตามดูจิตตามดูแล้วจะเห็นอะไร จิตเราฟุ้งคิดมากเราก็จะรู้ จิตเราโลภเราก็จะรู้จิตเราโกรธเราก็จะรู้จิตเราหลงเราก็จะรู้จิตเป็นสมาธิเราก็จะรู้เพราะฉะนั้นจิตเนี่ย รูปธรรมเกิดดับเกิดดับเกิดดับเนี่ยมันช้ามากรูปในร่างกายของเรามีเกิดดับเกิดดับเหมือนกันแล้วนามธรรมในร่างกายของเราเนี่ยเกิดดับเร็วกว่ารูปหลายล้านเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของจิตนะอยากดูว่าคนเนี่ย ทำไมจึงหงุดหงิดตามดูจิตเดี๋ยวก็จะรู้อ๋อที่หงุดหงิดเพราะเป็นอย่างนี้ทำไมจิตเรานิ่งก็ตามดูจิตเดี๋ยวก็จะรู้จิตเพราะฉะนั้นมีนะกรรมฐาน4อย่าง1กายานุปัสสนาตามดูความไม่สวยไม่งามในร่างกาย2เวทนานุปัสสนาตามดูความรู้สึกว่าเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเฉยๆในร่างในนามธรรม3จิตตานุปัสสนาตามดูจิตของเรา4ธรรมานุปัสสนาตามดูรูปธรรมนามธรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ลึกละเอียดไปแต่ตอนนี้เรากำลัง นิยามที่4คือจิตตนิยามอุตุนิยามพีชนิยามกัมมนิยามจิตตนิยามแต่วันนี้ชี้ที่แจกให้จะเป็นธรรมนิยามข้างบนเนี่ยพูดผ่านๆนะข้างบนเนี่ยให้รู้ว่านิยามมี5ประการนะอุตุนิยามตอนนี้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยพีชนิยามกัมมนิยามกัมมนิยามก็คือเราสามารถแก้กรรมได้แก้ยังไงเลือกทำแต่กรรมดี นะไม่ใช่ว่าแก้กรรมแล้วทำอย่างนี้แล้วกรรมเก่าหายหมดไม่ใช่นะตอนนี้เราเลือกทำแต่กรรมดีวิธีการแก้กรรมเลือกทำแต่กุศลกรรมกรรมดีๆผลที่ดีก็จะเกิดขึ้นส่วนจิตตนิยามเนี่ยถ้าจิตเราหงุดหงิดทำยังไงทำให้จิตร่าเริงก็ได้ จะทำยังไงให้จิตร่าเริงเร็วที่สุด จิตร่าเริงเร็วที่สุดเราจะร่าเริงด้วยโลภะโสมนัสหรือจะร่าเริงด้วยมหากุศลโสมนัสบางคนร่าเริงด้วยโลภะโสมนัสเอาเปิดเพลงก็ร่าเริงเลยใช่ไหมเปิดทีวีอ้าวถูกอกถูกใจโลภะโสมนัสเกิดขึ้นร่าเริงได้แต่เราไม่เอาแบบนั้นถ้าร่าเริงด้วยบทเพลงนะด้วยดนตรีมันร่าเริงได้ไหมได้แต่ว่ามันเป็นอกุศลเป็นโลภะโสมนัส เราจะทำให้ใจของเราร่าเริงที่เป็นกุศล สวดมนต์ง่ายที่สุด ทำสมาธิการสวดมนต์ก็ดีการทำสมาธิก็ดีทำให้จิตของเราร่าเริงในส่วนที่เป็นกุศลเรียกว่ามหากุศลโสมนัสนะเพราะฉะนั้นจิตของเราหดหู่ท้อแท้จะทำยังไงเมื่อจิตหดหู่ท้อแท้เราฝึกเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเอาลองสวดนะโมดู เมื่อวานนี้สวดนะโมได้หรือยัง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะว่าพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อีกครั้งหนึ่ง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บุตธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอันนั้นคือเป็นทำนองถ้าเราไม่เอาทำนองแบบนั้นเราก็สวดบุตธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ สวดบาลีและคำแปลและสวดกลับไปกลับมาช้าๆแล้วก็ใจน้อมไปเดี๋ยวจิตใจของเราก็จะร่าเริงแจ่มใสเบิกบานจิตกำลังหดหู่ท้อแท้เนี่ยเราอาจจะไปพบจิตแพทย์ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแต่สวดนะโมตัสสะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแผ่เมตตาไม่ถึง1ชั่วโมงจิตของเราจะหายจากหดหู่ท้อแท้หมดอะไรตายอยากในชีวิตมันจะเริ่มหายเพราะในขณะที่สวดจิตมันจะเป็นกุศลและกุศลจากกุศลที่เป็นอุเบกขาคือกุศลที่เป็นอุเบกขาจิตเป็นกุศลแต่เฉยๆจากเฉยๆมันก็จะเริ่มพัฒนาเป็นกุศลที่เป็นโสมนัสคือร่าเริงขึ้นมาได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นเวลาหดหู่ท้อแท้หรือมีอะไรปัญหาหลายๆอย่าง เอาพระพุทธมาไว้ในใจเอาพระธรรมมาไว้ในใจเอาพระสงฆ์มาไว้ในใจนะโมตัสสะก็คือพุทธคุณทั้ง3อิติปิโสคือพุทธคุณทั้ง9สวากขาโตคือธรรมคุณทั้ง6สุปฏิปันโนคือสังฆคุณทั้ง9เอามาไว้ที่ไหนเอามาไว้ที่ใจของเราเมื่อใจของเรานำเอาสิ่งที่ประเสริฐใจของเราก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจากจิตที่มันตกจากจิตที่หดหู่จากจิตที่ท้อแท้จิตที่มันหมดอะไรตายอยากมันก็จะหาย ทำให้จิตของเราร่าเริงแจ่มใสเข้มแข็งเบิกบานขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นจิตตนิยามของเราจิตของเราเนี่ยเราจะรักษาจิตยังไงถ้าเรารักษาจิตของเราได้เนี่ยต้องการทำอะไรก็ได้ในโลกนี้เพราะฉะนั้นตามดูจิตจิตของเราโกรธก็ให้รู้ว่าโกรธจิตของเราโลภก็ให้รู้ว่าโลภจิตของเราหลงรู้ว่าหลงจิตของเรามีสมาธิก็ให้รู้ว่ามีสมาธินะก็คือตามดูจิตว่าโกรธโอ้ทำไมโกรธล่ะโกรธคือโง่โมโหคือบ้านะถ้าโกรธเขาก็เท่ากับนั่งจุดไฟเผาตัวเองก็คือไฟโทสะเนี่ยไฟสามกองใหญ่ๆราคะคิไฟคือราคะก็เผาให้ใจของเรามอดไหม้ไปได้โทสะคิไฟคือโทสะก็เผาให้ใจของเรามอดไหม้ไปได้โมหะคิไฟคือโมหะก็เผาให้ใจของเรามอดไหม้ไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลาเราโกรธขึ้นมาอ๋อจิตของเราไปหมดแล้วถูกไฟโทสะเผาแล้วนะบางครั้งก็ถูกไฟโลภะ ไฟโลภะหรือไฟราคะเผาอยากได้เกินเรียกว่าอยากได้แบบที่มันดูไม่ดีเลยหรือหลงถูกไฟโมหะหลงใครชวนชักชวนอะไรก็หลงไหลไปตามหมดเรียกว่าถูกไฟโมหะเผาไปแล้วนะอันนี้ก็คือเมื่อตามดูจิตเราก็จะเห็นจิต หนึ่งเห็นความวิจิตรของจิตสองเห็นความไม่เที่ยง ทำไมจึงบอกไม่เที่ยงเมื่อกี้จิตหดหู่พอตามดูจิตปุ๊บอ๋อจิตหดหู่นี่หายไปแล้วจิตที่ตามรู้เกิดขึ้นจิตหดหู่หายไปตอนเมื่อกี้เนี่ยจิตเป็นสมาธิพอฟังปุ๊บอ้าวจิตมันอยู่กับการฟังแล้วจิตที่เป็นสมาธิเมื่อกี้หายไปเพราะนั้นก็จะเห็นว่าดีดนิ้วมือครั้งหนึ่งหรือหนึ่งเสี้ยววินาทีหนึ่งจิตของคนเราเกิดดับแล้วแสนโกฏิขณะเราก็จะเริ่มเห็น แล้วก็จะเห็นอะไรพอเห็นจิตมันเกิดดับเกิดดับแล้วก็เห็นอนิจจังอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง ทำไมจึงไม่เที่ยง ทำไมจึงไม่เที่ยง เพราะมันเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ใช่เกิดขึ้นแล้วถาวรเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไปแต่การเกิดดับมันรวดเร็วมากเร็วขนาดไหนเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราตามดูจิต ตอนนี้นั่งอยู่ อยากกลับไปกุฏิแล้วเฮ้ยกุฏิมีอะไรกลับมานั่งฟังดีกว่าเฮ้ยอยากเข้าห้องน้ำแล้วเฮ้ยห้องน้ำไม่มีอะไรแล้วอ่ะก็ฟังดีกว่าเฮ้ยอยากดื่มน้ำแล้วเฮ้ยดื่มน้ำก็แค่นั้นแหละอ่ะกลับฟังดีกว่าเฮ้ยอยากไปดูข้างนอกแล้วจิตของเราแวบไปแวบมาแวบไปแวบมานะก็คือจิตของคนเราเนี่ยมันเกิดดับอย่างรวดเร็วเมื่อเกิดดับอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยตามดูจิตจะเห็นว่าจิตของคนเราไม่เที่ยง นะใครอยากเห็นว่ามันไม่เที่ยงอยากเห็นสังขารโอ้สังขารของคนเราไม่เที่ยงกว่าจะเห็นว่ามันไม่เที่ยงเนี่ย70-80ฟันหักกว่าจะเห็นนะ70 ปีแต่ถ้าตามดูจิตเนี่ยเดี๋ยวเดียวเห็นแล้ววันอยากเห็นความไม่เที่ยงให้ตามดูจิต จิตตนิยามจิตมันเกิดดับอย่างรวดเร็วตามดูก็พอตอนนี้มันโลภทำยังไงไม่ต้องตามดูมันอ๋อรู้ว่าโลภ อ๋อจิตของเราโลภอาจจะบริกรรมว่าโลภหนอโลภหนออ้าวพอบริกรรมปุ๊บหรือตามดูปุ๊บมันหายไปแล้วตอนนี้จิตของเราสงบนิ่งแล้วโอ้สงบนิ่งจิตเป็นสมาธิอ้าวจิตสงบนิ่งหนอจิตสงบนิ่งอ้าววันนี้มันหายไปอีกแล้วจิตของเราอยากจะรู้เรื่องนี้แล้วอ้าวโลภะจิตเกิดขึ้นอยากหนออยากหนอจิตดวงไหนเกิดขึ้นแล้วก็ตามดูแล้วก็ตามบริกรรมนะไม่บริกรรมก็ตามดูตามดูตามรู้ตามดูตามรู้มันก็หยุดตรงนั้นอันนั้นคือลักษณะของจิตตานิยามแล้วก็จะเห็นความไม่เที่ยงนะเห็นไหมเนี่ยในก้าวเดี๋ยวก็แก๊บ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 นั่นคือจิตนะจิตเข้าข้างเลยฟังไหมฟังครับแล้วทำไมคุยกับเพื่อนได้จิตมันเกิดหลายทางทางหูจิตก็เกิดใช่ไหมก้าว นะทางปากจิตก็เกิดใช่ไหมนะยังคุยได้อีกฟังก็ฟังได้นะคุยก็คุยได้นะจิตของคนเรามันเกิดดับเร็วขนาดนี้ก้าวเอ้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตของคนเราเนี่ยทำยังไงจิตของคนเราเหมือนลิง เคยเห็นลิงหลับไหม มันหลับไม่ลงนะเหมือนเณรนั่นแหละ นะจิตของคนเราก็เหมือนเณรนั่นแหละนะหลับไม่ลงหรอกนะจะหลับก็ต่อเมื่อเพลียเต็มที่มันเที่ยวไปมากแล้วอันนั้นนะลิงหลับนะเพราะฉะนั้นจิตของคนเรามันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือตามดูจิตจะเห็นความไม่เที่ยงนะ ต่อไปเรื่องของจิตเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจิตเนี่ยใครอยากมีพลังจิต พลังจิตตอนนี้มหายานเขากำลังเผยแพร่ ฝึกทำพลังจักรวาลเพื่อมารักษาโลกจริงๆพลังจิตเนี่ยจิตเป็นสมาธิจิตก็มีพลังแล้ว ถ้าจิตเข้าถึงฌานสามารถสร้างพลังให้มากกว่านั้นอีกถ้าจิตมีพลังสูงสุดคือเจริญวิปัสสนาสามารถประหารกิเลสได้นั่นคือพลังของจิตที่เข้มแข็งที่สุดแข็งด้วยคมด้วยแต่ถ้าจิตนิ่งเฉยๆพลังจิตเนี่ยสร้างไม่ยากเลยนะถ้าต้องการจิตสงบ ต้องการสงบอย่างเดียวให้เข้าห้องที่เงียบที่สุดแล้วก็นั่งเลยบริกรรมคำใดคำหนึ่งจะเป็นพุทโธพุทโธพุทโธหรือเอาดินสีแดงมานั่งแล้วก็เพ่งเพ่งไปที่ดินแล้วก็บริกรรมว่าปฏิวิกิตนังปฏิวิกิตนังหรือไม่รู้จะเอาอะไรตักน้ำมาขันหนึ่งแล้วก็เพ่งไปที่น้ำแล้วก็อาโปกสินัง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 นะหรือจุดเทียนให้แสงสว่างจุดหนึ่งแล้วก็เพ่งไปที่ไฟเตโชกิตนังเตโชกิตนังจิตจดจ่ออยู่ตรงนี้ไม่นานไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจิตนิ่งทันทีพอนิ่งแล้วสมาธิมันเกิดขึ้นถ้าอยากทำขั้น2ขั้น3ขั้น3นะคือทำให้เป็นนิมิตขึ้นมาแล้วสามารถพลังจิตเกิดขึ้นตามลำดับเข้าถึงฌานอภิญญาเพราะฉะนั้นอยากให้มีพลังจิตไม่ยากเลยแต่ถ้าเราอยู่กับคนหลายๆคนทำยังไงให้จิตสงบได้สวดมนต์ง่ายที่สุด เดินไปไหนมาไหนก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวดสัก100,000จบ จิตนิ่งอยู่ในนะโมนะโมแปลว่านอบน้อมตัสสะ